ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Mew Mook Channel สวัสดีค่ะพี่มิวค่ะพบกันอีกนะคะกับช่อง Mew Mook Channel วันนี้นะคะพี่มิวนะคะจะมารีวิวเป็นสกุชชี่ Money Pal นะคะ หรือว่าเป็นสกุชชี่แบรนด์ของ Decomayshop หรือของแบรนด์พี่เมย์นั่นเองค่ะ เป็นสกุชชี่ตัวใหม่นะคะ เป็นสกุชชี่ถุงเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด3สีแต่พี่หมิวมีทั้งหมด2สีก็จะมีเป็นสีแดงสีเขียวแล้วก็อีกสีนึงเป็นสีม่วงนะคะ ก็แพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะเขียนว่า Money Pal แล้วก็จะเป็นสีทอง แล้วก็จะมีเป็นรูปเงิน แล้วก็มีเป็นโลโก้เขียนว่า Decomayshop ค่ะด้านหลังนะคะ ก็จะเขียนว่า Money Pal เหมือนกัน แล้วก็เป็นคำเตือนช่องด้านล่างนะคะ จะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาแกะดูกันเลย
Okay.
นี่แกะง่ายมากๆเลยนะโอ้กลิ่นหอมอ่ะ หอมมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะพี่หมิวนะคะก็แกะมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่หมิวนะคะ จะอธิบายทีละตัวนะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวสีเขียวนะคะนี่เลย ก็จะตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีเขียวเข้มเป็นเชือกนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์เหมือนเงิน แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเป็นลายเส้นด้วยนะคะ นี่เลย เห็นไหมเอ่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่หมิวนะคะจะบีบให้ดูนะ โอ้กลิ่นฟุ้งเลยอ่ะ หอมมาก ก็จะกลิ่นออกเมลอนนะคะ จะบีบให้ดูอีกทีนึงนะ slow อะ slow มากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นสีแดงกันบ้าง นี่นะคะ จะเป็นสีแดงก็ตรงเชือกก็จะเป็นสีแดงเข้มๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นรูปเงินเหมือนกันเลยด้านล่างก็จะมีเป็นลายเส้นเขียนว่า Decomayshop นะคะ นี่เห็นไหมมีแสงก็เลยเห็นลายเส้นเดี๋ยวดมกินกันสตรอเบอรี่น้องมุกเห็นแล้วน้องมุกอยากกินเลยใช่ไหมล่ะ นี่เดี๋ยวพี่จะบีบให้ดูนะคะ โอ้นิ่ม slow อ่ะ ไม่แพ้กับสีเขียวเลยนะ ดูสิ slow มากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวตามไปดูความ slow ของสกุชชี่ Money Pal กันเลยค่ะ ก็เห็นความ slow ของสกุชชี่มันนี่พาวไปแล้วก็นุ่ม slow มากใช่ไหมคะเพื่อนๆ และถ้าคนไหนนะคะสนใจก็สามารถไปดูได้ที่ IG ของร้าน Leo Toy สำหรับวันนี้นะคะ พี่หมิวก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าไงลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย slow มากๆเลย